เราควรจะซื้อบ้านดีหรือว่าจะเช่าบ้านดี คลิปนี้มีคำตอบมาให้ครับ ขอแค่คุณตอบ หก คำถามง่ายๆของผมต่อไปนี้ คำถามแรกคุณมีเงินอยู่ในกระเป๋าเท่าไหร่ครับ ถ้าคุณเช่าบ้านก็อาจจะไม่ต้องมีเงินมากถูกไหมครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณจะซื้อบ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าต้องมีการกู้ยืมเงินดาวน์ครับ มันเป็นจำนวนเงินที่ค่อนข้างที่จะสูงกว่าเงินที่เราจะต้องเอาไปจ่ายล่วงหน้าครับ อันนั้นก็คือคำถามที่หนึ่ง คำถามที่สอง สถานะทางการเงินของคุณเป็นยังไงครับ ถ้าคุณจะต้องไปกู้เงินจากธนาคาร เขาก็จะต้องมาวิเคราะห์สถานะทางการเงินของคุณว่าคุณจะมีความสามารถในการชำระคืนไหม ความมั่นคงของรายได้ของคุณในอนาคตจะเป็นยังไง คำถามที่สามครับ ลองถามตัวเองว่าในอนาคตเราจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตหรือเปล่า เราจะมีใครก้าวเข้ามาในชีวิตของเราไหม เราจะมีเจ้าตัวน้อยที่อาจจะทำให้เราต้องขยายขนาดของบ้านหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนั้นการที่เราจะไปเช่าไว้ก่อนก็อาจจะดีกว่า คำถามที่สี่ แล้วคุณล่ะ คุณรู้สึกว่าอยากจะมีอะไรที่เป็นของของคุณหรือเปล่า บางครั้งบางคนก็ตอบคำถามง่ายๆเลยครับว่าที่อยากจะซื้อเพราะอยากจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นของตัวเองในชีวิต ถ้าเป็นแบบนี้การที่คุณไปซื้อบ้านอาจจะเป็นคำตอบของคุณครับ คำถามที่ห้านะครับ แล้วโอกาสในการลงทุนล่ะ อาจจะมองว่าในอนาคตราคาของที่อยู่อาศัยที่คุณซื้ออยู่อาจจะเพิ่มสูงขึ้นในอนาคต ถ้าเป็นแบบนี้การที่คุณไปซื้อบ้านก็อาจจะทำให้คุณสามารถที่จะได้กำไร สุดท้ายลองถามตัวเองนะครับว่าคุณคิดว่าอัตราเงินเฟ้อในอนาคตจะเป็นเท่าไหร่ ถ้าอัตราเงินเฟ้อสูง การที่คุณกู้ซื้อบ้านนะครับ ตั้งแต่วันนี้คุณจะจ่ายไอ้เจ้าตัวค่าผ่อนเนี่ยครับเท่าเดิม แต่ถ้าคุณเช่าบ้านอยู่ค่าเช่าอย่างน้อยทุกๆสามปีเขาปรับเพิ่มขึ้น ซึ่งก็จะเพิ่มขึ้นไปตามอัตราเงินเฟ้อด้วย หกคำถามนี้ลองถามตัวเองง่ายๆดูนะครับว่าคุณจะซื้อบ้านดีหรือว่าเช่าบ้านอยู่ดี ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะครับว่าฟังแล้วคุณจะซื้อบ้านหรือว่าคุณจะเช่าบ้านครับ